สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ เวิร์ดเวอร์
กลับมาอีกครั้งกับวง GoldenChild นั่นเองนะจ๊ะ เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาสักพักใหญ่
เราจะเรียกว่าเพลงใหม่ได้จริงๆใช่ไหม
คือ เพลงใหม่ของน้องที่เพิ่งปล่อยมาวันที่ 25 กุมภาพันธ์
อืม
2021 สักพักใหญ่ปะล่ะ ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่อยู่อะ
โอเค ชื่อเพลงว่า Breathe Breathe แปลว่าลมหายใจอะ
ไปดีกว่าไปฟังกันดีกว่า เพลงนี้จะมาแบบ
Halloween Entertainment
bad bad ดีปะเนี่ย หรือว่าจะสดใส
ไม่ใช่ว่าสดใส
อืมสดใสเลย
แกเจ้าของเกงยีนมาตรีนะ
อืมโอ้โห
น้องผมทองคนนั้นน่ะ
จำหน้าไม่ได้อ่ะ
ใช่น้องคนผมอ๋อ
คนที่ฉันชอบฉันจำไม่ได้
เธอชอบคนไหนอะ
นี่ไงจำไม่ได้นี่ไง โอ้ยแต่คนนี้ก็รอรอ
คนเมื่อกี้ป่ะ คนนั้นเมื่อกี้
นี่หล่อ
คนนี้ ไม่ใช่คนนี้ผมทองใช่ใน MV เพลงนั้น
เธอจำขนาดนั้นฉันจำไม่ได้อ่ะ
นั่นไงคนเมื่อกี้
แต่คนเมื่อกี้คือคนที่แม่ที่อยู่กับแม่แต่อีกคนหนึ่งอะ
ใช่ใช่ คนไหนวะ
ที่มันขึ้นไปบนรถอะ นึกออกปะ
คนนี้ปะ
เต้า ไม่รู้
ไม่ใช่คนนี้
หน้าเหมือนแจเรียวเลย
ใช่นะคะ เพลงคือสดใสมาก คนนั้นปะคนนั้น
คนเนี้ยเหรอ
เออน่าจะคนนี้นะ
ไม่มั่นใจอ่ะคือจำไม่ได้อ่ะ
อืม น่ะคนนี้ ใช่ใช่คนเมื่อกี้อะ ที่มีอันนั้นแปะน่าจะอยู่เพลงน่าจะใช่นะ
แต่เออคนนี้จำได้ว่าเป็นคนที่ แม่เป็นซอมบี้ หรอ
ถึงแม้เพลงจะสดใสเขาก็หล่อกันไปหมด หล่อทุกคน อืม
เนี่ยหน้าเขาเหมือนใจยอนจริงๆนะเว้ย
ใช่
จบแล้ว
เออโอ้ ชนะชนะชนะแข่งชนะละ <laughs> ทำไมทำลายเพื่อนงง จบจริงไม่ติงหนัง
ก็คือต้องรอทุกคนมาบอกว่าที่เราพูดกันไป ถูกไหม เข้าใจฟิวปะว่าแบบคนถูกไหม
กับ MV ที่เป็นเพลงที่เป็นซอมบี้นะ
เออแล้วก็ กับเพลงแรกอะตอนนั้นชื่อเพลงอะไรอะไม่รู้ว่าเออ ที่เราบอกว่าเราชอบคนผมแดง
Pump It Up เออ
เออที่ชื่อทุกคนก็บอกว่าชื่อวายค่ะซึ่งพอมาดู อันที่เป็นซอมบี้ก็ไม่รู้ว่าคนที่ชื่อวายนั้นหน้าตาเป็นยังไง
เอามาอันนี้ก็ใครคือคนที่ชื่อวายนะ
เออแต่ว่าก็คืออ่ะเราก็ยึดซอมบี้อันนั้นเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็คือไงก็จำได้แค่น้องคนที่
ฉันจำผมทองได้
แม่เป็นไอ้นี่ เธอจำได้ก็ดีแต่ฉันจำไม่ได้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซึ่งแบบทำไมอ่ะฉันจำไม่ได้
โอ้
แต่เพลงโอเคนะแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เพลงดีน่ารักเพลงสดใสมากเลยอะ น้องก็
ฟังเพลิน
มันไม่ได้มันมีท่อนแบบท่อนฮุกที่แบบ แรปแบบดูแบบ เอออย่างนั้นอะเขาเรียกอะไรนะ
ๆแล้วก็ ใช้ความแบบว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
เออ
เออ
ดี โอเค วันนี้นะคะ เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook Twitter เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย